18 ปีที่แล้วอะ บริจาค 200,000 เมื่อ18 ปีที่แล้วนะ แล้วก็มาเจออาจารย์ณรงค์กฎอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ไหนไม่รู้แล้วก็ชวนผมทำบุญอะไรไม่รู้อีกกี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้ทำไปนะฮะ แล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นข่าวเนี่ย เฮียจะออกไลฟ์เหรอ อ๋อจะให้เมียดูว่ามาจริงอ๋อมีกลัวเมียไม่รู้ตอนนี้จะให้เมียดูว่ามาจริงแหม แปลว่าต้องมีประวัติจะขอเข้ากล้องนิดนึงไม่เดี๋ยวเมียรู้เมียไม่รู้ว่ามาจริง
ดูบอลวันนี้ดูฟอร์มเล่นบอล
ฮะอะไรวะเนี่ย โอ้โห เนี่ยดูพระนี่เป็นผงอยู่ในเลย เจมดูพระนี่เป็นพระเนื้อชินนะแล้วมันระเบิดตัวเองอะซูมดิ ซูมนี่ซูมนี่ แต่เขาเป็นผงเลยเนี่ย เป็นนาฬิกาทรายเลยเนี่ยเป็นพระเนื้อชินนะ เวลามันระเบิดอ่ะคือเวลาพระมันเก่าๆมันระเบิด
ชั้นสี่
อ่ะ อันนี้เป็นกรอบทองขายได้นะส่วนพวกนี้ พี่มานั่งไหนก็ได้ปะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
มีใบกระดาษใบหนึ่งเนี่ยของมันสีเนี่ย
แล้วของพี่ผู้หญิงใช่ไหมพี่ผู้หญิงเมื่อกี้ใช่ไหม
ให้บอยให้
เอางานแกะองค์นี้ก่อน ไม่ใช่ไม่องค์นี้แกะวัดอะไรเดี๋ยวแกะดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมรวมให้นะ เดี๋ยวแกะตรงหน้าพี่สวัสดีครับพี่ครับ คืออันนี้พระขายไม่ได้ทองขายได้
ได้
ตรงนี้พี่หวงอะไรไหมดูก่อน
ไม่ห่วงครับ
อ่ะอยากได้เท่าไหร่พี่ลองดูก่อนส่วนใหญ่จะเป็นพระนครปฐม
ผมอันนี้มรดกปู่ผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็แค่
โอเคแต่ผมดูคร่าวๆก่อนนะ มีองค์ไหนห่วงไหม
ไม่มีครับ
นะไม่มีห่วงนะ
เอาต้องเอาเงินไปใช้จ่ายที่บ้าน
โอเคโอเคอันนี้เป็นพวกเครื่องรางของขลังนะ
อันนี้ผมก็สงสัยมันคือพระอะไร
ไม่รู้
ผมก็สงสัยนะ
ไม่ผมชอบตรงกรอบโบราณมากเลย
กรอบโบราณ
น่าจะเป็นพวกสไตล์พวกพระไอ้เนี่ยพระไอ้ที่เมื่อกี้เขียนข้อมูลมาผงพุทธคุณอะไรทางใต้สร้าง 80,000 กว่าองค์ อ่ะตรงนี้ ผมเช่าพี่ 80,000 นะรวมไปตรงนี้ส่วนกรอบทองนี่ขายได้ต่างหากแยกไว้ โอเคไหม
ขอแสนนึง
คืออย่างนี้อธิบายพวกนี้หลักร้อยหมดเลยแต่ผมชอบตรงที่ว่าโบราณหมดเลยและเป็นพระนครปฐมส่วนอย่างเงี้ยพันกว่าบาทเอง
อืม
พวกพ่อน้อยเห็นพี่มีพ่อน้อยเพราะเงินเยอะก็เลยบอกมาจากนครปฐมไม่มีแพง
อีกนิดนึง
ผ้ายันยังไม่เล่นเลย
อีกนิดนึง
เท่าไหร่อ่ะ
เก้า
85,000แล้วกันอ่ะง่ายๆ
โอเค
นะ85,000เอาเงินให้พี่ก็ 85,000แล้วประกอบทองเดี๋ยวเจอตรงนี้ให้พี่ให้เนาะ ให้ใหญ่มรดกนะฮะใหญ่มรดก อ่ะเดี๋ยวพี่ให้อันนี้เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้พี่ก่อน 85,000 ตรงนี้ผมเอาเก็บขึ้น อามดเก็บขึ้นหน่อย
อันนี้ไม่เกิด
ไม่เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรือจะแถมให้ก็ได้นะ เนี่ยโคตรเก่าเลยแต่พระไม่ได้
ครับ
ไอ้งานไปงานแต่ตรงนั้นเซ็ตนู้น อันนี้คนเต็มแล้ว ได้ตังค์เรียบร้อยนะพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณครับนี่อย่าลืมทอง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  โอ้ระวังระวังระวัง ให้30,000ครับ เกินนี้ไม่เอาเพราะว่าพระเล่นไม่แพง ผมให้ตามราคาพระ เอาเงินให้พี่เขา30,000คนนี้เหมือนจะมีพระเยอะเลยเนาะองค์นี้ของพี่ปะครับ ถ้าแกะมาแล้วผมดูแท้เฉพาะพระผมเช่า28,000เฉพาะพระนะไม่เกี่ยวกับทองนะถ้าแกะมาแล้วแท้นะ แล้วก็องค์นี้ 4,000นะสององค์นอกนั้นพระไม่เล่นกันเลย มีอีกไหม โอ้ไม่ไหว จริงๆผมจะให้25,000นะ หัว คือตอนนี้ต้องแกะดูด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้หัวท่านเนี่ยตรงเนี้ย สนิมสีเขียวเกาะเต็มหัวเลย28,000กับ 4,000 เป็น 32,000แต่ขอแกะอันนี้ก่อน พี่มานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ นั่งโก้แกะหน่อย ได้ครับได้ครับเนี่ยแกะตรงนี้ แกะตรงนี้ก็ได้ให้นั่งตรงนี้ให้พี่ก็ได้จะได้ไม่นี่ของใครอ่ะ อ๋อนั่งตรงนี้อ่ะโก้แกะเชิญนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้แต่อันนี้คนละเจ้ากัน
มาด้วยกันมาด้วยกันจริงๆก็เจ้าเดียวกันเลย
มาด้วยกัน แต่อันนี้มันใหม่หมดเลยเนาะ นี่ไม่ใช่ทอง ถุงขาดหมดแล้วนะเนี่ย
เก็บแล้วครับ
ผม ให้เอาถุงมาใส่คืนให้อันนี้เดี๋ยวผมใส่แต่ทองนี่ขายได้หลายหมื่นนะเผื่อเป็นแสนนะ <coughs> มาใส่คืนพี่เขาหน่อย เจ้านั่งใส่คืนให้พี่เขาหน่อย อย่าลุ้นแค่สองตรงนั้นนะฮะ หมดหรือยังพี่ หมดแล้ว ใส่รวมไปเลยเพราะว่ามันเป็นเหรียญเจ้าเหรียญเซียน แท้ไหมโอ้โหโอ้โหหนักเลยทีนี้ เคอะเลย <laughs> หนักเลยนี่ โอ้โหอันนี้28,000ยังแย่เลย20,000ยังแย่เลยพี่ ดูดิสนิมทั้งองค์เลยอะ โอ้โหดูดิ เน่าหมดเลย ผมยังคิดว่ามันไม่น่าจะเข้าเลยนะโหเละหมดเลย โหอาการหนักเลยอะ โอ้ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห โหนี่เน่าหมดเลยอะ ไปไม่ถูกเลยทีนี้ อ่ะสององค์นี้20,000แล้วกันอ่ะ ดูดิโหหนักเลยแกะมาแล้วหนักเลยเครียดเลย นะ20,000แล้วเดี๋ยวถ้าทองพี่จะขาย ผมเช่าไอ้ผมซื้อนะ ถ้าทองเดี๋ยวให้นี่เรียงซื้อทองกัน ถ้าทองขายน่าจะได้ ผมว่าน่าจะได้เกือบแสนได้นะ พี่ขายไหม ยังนะโอเคยังนะพี่เก็บก่อนค่อยๆเก็บตรงนี้ก็ได้ครับค่อยๆเก็บก็ได้ครับ
มาวัดโกโลโกโสปะครับ
ไปพรุ่งนี้ฮะวัดคลังทองฮะวัดคลังทองฮะไม่ใช่โกโลโกโสแล้ว คู่นี้ 1,500 อ่ะ เอาคนไหนนี่ ฮะ
เสื้อสีเหลือง
เสื้อสีเหลือง อ้าวงงอ่ะแล้วทำไมโดนแซงอ่ะไปแอบอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
เขายืนอยู่กับ
เอาเหรอ อันนี้คืนพี่เขากัน อ่ะ 1,500 งงเลยคนไหนเป็นคนไหนงง ตามสูตรคุณต้องเดินเข้ากล้องตามสูตรแล้วเดินเลยไปเลยไม่ต้องเข้ามายาไปเชิญ เอาไม่ผ่านไม่เดินผ่านต้องเข้ากล้องตลอดมีอะไรไหมเนี่ย
รายงานไงว่ามาแล้ว
อ๋อให้เมียเห็นว่ามาแล้ว
แล้วก็ไป
ไปไหน ใครจุดไฟอะไรปะ จุดเทียนอะไรปะ อ๋อเผาพลาสติกโอเค อันนี้ ยังไม่เอา โลหะเอาดิคุณคุยเลย ระวังนะงาน อ่ะ ตอนนี้คนเยอะอีกแล้ว
ที่ใส่เสื้อแขนยาว
นั่นแหละใช่
ใช่ผมใช่
อ่ะตอนแรกเขาไม่ขายไม่ใช่ทอง ใช่ไหม อ่ะตอนแรกเขาบอกเขาไม่ขาย ยังไงเฮียร้านผมคึกคักไหม อะไรนะครับ
วันนี้เราไปกี่โมง อยุธยา
เดี๋ยวจะไปแล้วสักพักเอาสักบ่ายโมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวสมาชิกผมแม่งเต็มร้านเลยนักฟุตบอลทั้งนั้นเลย เพราะเดี๋ยววันนี้ไปแข่งบอลกัน
ที่นี่หรือว่าที่บ้าน
ฮะ
มาที่นี่หรือว่าเจอที่บ้าน
มาที่นี่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว
อ๋อมาที่นี่เลยเหรอ
สมาชิกฟุตบอลผมเพียบเลย
เงาะสองใบใหญ่อย่าลืมเก็บไว้ผมด้วยนะ
ฮะ
ใหญ่ๆสองใบนั่นน่ะ ซื้อไปโชว์ เงาะสองใบเมื่อวานเนี่ย เงาะ ดูแล้วมีเสียง ทำไมไม่มีเสียงขีด
ไม่เล่นเลยอ่ะ พระอันนี้ไม่นิยมเลยครับ มีอันนี้โอเค ขอเจ้าเดียวกันโอเค เดี๋ยวเอาให้สมเด็จแท้ดีกว่า
เราใหม่ต่อด้านในซอยเลยนะจ๊ะ
องค์นี้ดีนะครับหลวงปู่ทวด นี่ก็หลวงปู่ทวดดีทั้งคู่เลย แต่พระเนี่ยเล่นกันแค่หลักพันเอง ใช่ครับ เพราะว่าเป็น ปัตตานีเลยใช่ไหมฮะ แต่ไม่มีรุ่นที่เล่นเลยอ่ะ ใช่ครับเป็นพระแท้เนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยแท้หมด เนี่ยแท้ทั้งหมดเลยครับ พระทุกองค์ส่วนใหญ่เป็นพระแท้แต่เขายังไม่นิยม แต่ทองขายได้เป็นแสนๆนะครับ เฉพาะกรอบนะเฉพาะกรอบ สร้อยสมเด็จยังไม่ใช่แบบรุ่นที่เล่นกันแต่ส่วนหลวงปู่ทวดแท้ครับ ไม่เล่นกันพระไม่เล่นกันแต่พระแต่ทองขายได้หมดเลยผมว่าขายได้เป็นแสน อ๋อที่แงะมาแล้วเหรอ โอ้โห อ้าวนี่ทองใหญ่ไม่ซื้อทองเขาอ่ะ
อ๋อคือแกะออกจากออกปากน้ำครับเฮีย ก็ให้เฮียดูก่อนครับ
โอ้ปากน้ำนี่เขาขัดหมดเลยทั้งหมด <laughs> ขัดหมดเลย โอ้หลวงปู่ทวดอันนี้แม่งตะไบขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ขัด ขัดพระจนพังหมดเลย นี่ใหญ่ยังแก่นี่พระเม็ดแตงมองไม่เห็นพระเลย มีแต่ฝุ่น มองไม่เห็นพระเลย แล้วได้ไปกี่แสนเฮีย ฮะ เท่าไหร่ฮะ โอ้ดีดีครับ
เป็นแตงครับเฮีย
เป็นแตงใช่ไหม มองไม่เห็นพระ โอ้โหแล้วทำไมเขาต้องตะไบพระหมดเลยอ่ะ เนี่ยตะไบพระหมดเลยเหรียญเนี่ย ดีแล้วโชคดีชิบหายเลยเอ้ยพูดไม่เพราะ เฮ้ยยายแก่นี่องค์นี้มองไม่เห็นพระ มองไม่เห็นพระเลยเดี๋ยว อีกองค์นึงอ่ะเอาไปไว้ตรงพี่เขาแก่องค์นึงมองไม่เห็นแต่ดูได้เผื่อเป็นพระแท้
ตรงนี้พอจะปล่อยได้
ผมไม่พระไม่แพงครับ คือเวลาเขาใช้มาสึกแบบเนี้ย สวยๆองค์หนึ่ง40,000แต่พอสึกอย่างเงี้ยถูกแล้วฮะผมไม่ค่อยแนะนำให้ปล่อยอ่ะเก็บดีกว่า แต่ทองขายได้เป็นแสนๆ ครับกระเพาะปลาใช่ไหมเอาไอ้โจ้ ดูครับป้อม โอ้โห
โอ้ยอย่างงี้ขยับตัวไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้ เอาเฮียกลับบ้านไปก่อนไป เกิดเป็นกิมจี้ทำไงเนี่ย เป็นกิมจี้ขอให้เป็นกิมจี้เฮียโอ้โหไม่ใช่แล้วตัวนิดเดียว โอ้โห ซื้อโชว์เฮียเลยอ๋อที่ส่งมาเมื่อเช้าหรือเปล่าฮะ อ้าวไม่ใช่เว้ยไอ้เนี่ย ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ผมคิดว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะเดี๋ยว ไอ้พวกเศษปลา ไข เป็นไขปลาไอ้พวกไขมันอะ นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้5,000
5,000
อันนี้ไม่เอา 6,000ก็ได้6,000
เขาบอกว่าแม่เขาคิดว่าได้หลักหมื่น เก็บไว้ก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นครับขึ้นครับ โอ้โห ตอนนี้แผ่นดินไหวเหรอ อ๋อ เรื่องเล็กอ่ะผมคือผมเช่าพระนี่เป็นเรื่องเล็กนะแต่ปะทะกับเฮียนี่เรื่องใหญ่ สุดยอดเลยนะ ไม่เดี๋ยวดูก่อนว่า เฮียไม่ต้องเรียนรู้หรอกเห็นไหมพอให้ราคาปุ๊บกลับไปเลยให้เท่าไหร่ก็กลับเป็นไงเป็นไงให้ราคาปุ๊บเดินกลับเลย
เราไปแล้ว แก้วละพันนะเฮีย คนนี้แก้วละ6,000
กาแฟที่แพงที่สุดในโลกคือร้านบอยท่าพระจันทร์นะ สั่งจากเหมยนี่ แก้วละ60กลายเป็นแก้วละ20,000อ่ะ แก้วละพันโอเค ใหญ่เป็นไงแก่หมดยัง ใหญ่แก่ได้ไหม ทองขายได้ ทำไมมึงมาไหลตรงนี้ทำไมมึงเอาแค่กั้นตรงนี้พอ มึงเอาแค่กั้นตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาออกกล้องไงโจ้ ทองขายได้ฮะ พระปล่อยไม่ได้เลยมีแค่ทอง นะครับ
นะโหหนุ่มเย็นทีเดียวเลย วันนี้ background ไม่มีเลยครับคุณบอยไม่ต้องสบายตา
นี่มีโจ้ background ผม ใช่ครับ เฮียจะมาวันอาทิตย์ <coughs> เป็นไงเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงใหญ่แป๊บนึงตรงนี้ก่อน เอาองนี้เช่าองค์เดียวฮะพี่แหลม500องค์เดียว มาดูที่ใหญ่ ไหนแกะมาแล้วองค์ไหนวะ
ตรงนี้ครับ
นี่เหรอ พระอะไร ดูไม่ได้เลยพระอะไรวะเนี่ย บอกเขาเนี่ยชุดนี้ ใหญ่ๆบอกเฮียตรงเนี้ยเราซื้อ20,000อันนี้ทองก็เดี๋ยวช่างใหม่
ครับ
อะไรนะ
อาจารย์บอกว่าจะ
ไอ้
ไม่ทันแล้ว
ใคร
อาจารย์บอกจะไปเที่ยงไม่ทันแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
ค้าเต็มเลย
เรื่องที่จะไปเร็วจะไปกินกุ้ง
มีหลวงพ่อวัดน้ำพุ
เอาจริงๆนะวัดพระบาทน้ำพุนี่ผมก็ยังเคยไปถวายเงินเลย
ไปด้วยกัน
<laughs> 200,000 บาทเฮ้ยคุณไปกับผมด้วยเหรอ
ไปด้วย
เยี่ยม
ผมว่าทำมาด้วยกัน
ผมแม่งปีอะไรวะพศอะไรวะ
โอ้ตอนอัจฉริยะข้ามคลอง
ใช่ใช่
ตอนที่ได้อัจฉริยะข้ามคลองไอ้ข้ามคืน
พระอย่างเดียว10,000แต่กรอบเดี๋ยวค่อยแกะเอาอย่างอื่นไม่เล่นกัน สมัยก่อนผมเคยไป ตอนนั้นผมไปแข่งรายการอัจฉริยะข้ามคืนนะร้านที่56แล้วผมได้ที่1นะครับได้ที่1แล้วผมก็ได้เงินมาล้านหนึ่ง ผมก็เอาเงินไปมอบให้ช่วยครูใต้200,000พระบาทน้ำพุ200,000นะ
ใช่ใช่
ไปที่วัดพระบาทน้ำพุเลยฮะ จ้าวาดชื่ออะไรอ่ะพระลงกฎนะฮะ เฮ้ยเก็บหน่อยเก็บหน่อย พาผมไปเดินดู อะไรนะเขาเรียกอะไร สถานที่แล้วก็คนที่เป็นไม่สบายอ่ะ พอผมไปตอนนั้นผมเจอผมก็แบบ เราพูดไปแล้วว่าเราจะบริจาค200,000ก็ช่วยไป200,000นะ ตั้งแต่ปีพศอะไรวะเนี่ย ตั้งแต่ผมอายุ27อ่ะ27ตอนนี้18ปีที่แล้วอ่ะ
อาจารย์บริตอนนั้นมัน
บริจาค200,000เมื่อ18ปีที่แล้วนะ แล้วก็มาเจออาจารย์ณรงค์กฎอีกทีนึงนะครับ ที่ไหนไม่รู้แล้วก็ชวนผมทำบุญอะไรไม่รู้อีกกี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้ทำไปนะฮะ แล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นข่าวเนี่ย ครับตอนนั้นมาบริจาคไป200,000นะครับ จำแม่นเลยนะครับ
กี่ปีอะ
18 ปีที่แล้ว18 19 ปีแล้วตอนแข่งโอ้โหแม่งนานเร็วมากเลยนะ
ใช่เหรอ
18 ปีแล้วนะเนี่ย ตอนนั้นแข่งอายุ27
แข่งวันมันแท้ปี51 ตอนไม่ได้ดูลืมแล้ว
ไม่ได้ดูเลย ครับโชคดีครับน่าจะได้ไปประมาณ400,000ได้ใช่ไหมโอเค เฮงๆครับเนี่ยนึง เดี๋ยวต่อไปเราทำประตูอัตโนมัติดีกว่ามั้ง
ตูเหมือนเซเว่น
ตุ้งติงเนี่ย ร้านผมนี่วุ่นวายเพราะไอ้โจ้นี่แหละ ลองแกะดูนี่แล้วถามเขาเท่าไหร่แล้วแกะเดี๋ยวแกะดูเลยมองไม่ออก พระแท้
บอยทำลอตโต้ด้วยเหรอ
ลอตโต้เนี่ยเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับลอตโต้ถ้าพวกเพื่อนๆเห็นนะไอ้ที่มันเขียนว่าลอตโต้อะไรของมันนะครับช่วยกันกดสแปมหน่อยแล้วกันครับผมแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนเหนื่อยแล้ว นะช่วยสแปมกันหน่อยแล้วกันนะครับมิจฉาชีพนะครับ เอาคลิปนะครับทำ AI เอารูปผมเอาคลิปเสียงของผมไปทำนะครับหลอกลวงคนหลงเชื่อนี่ผมว่ายอดวิวแม่งหลายสิบล้านวิวแล้วนะ คนแม่งก็หลงเชื่อโอนตังไปฮะไปเล่น การพนันเว็บพนันฮะ มิจฉาชีพนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ แต่ก็บอกขนาดนี้นะฮะเตือนรอบที่ 11,688 89 แล้วฮะจำไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้ตอนนี้ซื้อแต่ทองอะกับกระเพาะปลา อะไรนะ อะไรอีกหลายปีเมืองไทยกระเพาะปลามีเยอะ เนี่ยตอนนี้กำลังสัมภาษณ์ คนจีนนะครับ นี่คือมาเฮียนี่อยู่เมืองจีนเลยปะ <laughs> คนไทยนะครับ แต่กระเพาะปลาเมืองไทยเยอะจริงๆนะเพราะคนไทยรวยนะในอดีตนี่รวยมากนะคนจีนหนึ่งคนมาขาย คนไทยเนี่ยที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยมีกระเพาะปลาอยู่ที่บ้านเนี่ยเยอะมากนะ ไม่งั้นน่ะ วันนี้คนจีนน่ะมาหาซื้อจากคนไทยทั้งนั้นเลย เพราะว่าคนไทยมีของอ่ะคนจีนไม่มีของคนจีนมีแต่ของใหม่นะ ของใหม่ทั้งนั้นเลยผมไปดูในช่องดำอ่ะ โหเห็นเป็นแบบแม่งเป็นแพแบบเขาเรียกอะไร แบบ โอ้แม่งเทมาทีบอกโห ถึงได้รู้ว่าแบบเฮ้ยแม่งกระเพาะปลาเป็นของใหม่นี่เยอะมากแต่บ้านเรานี่ของเก่าเยอะมากนะ คนไทยนี่มีกระเพาะปลาเยอะมาก นะครับส่วนคนจีนก็เป็นของใหม่นะก็จะมาซื้อของไทยเนี่ย ก็คนจีนมันไม่มีมัน ไม่มีตังค์ก็ขนมาขายเมืองฮ่องกงขายคนไทยนะ นี่ผมตอนนี้ผมกำลังสอบประวัติคนจีนนะครับคนไทยที่อยู่ในเมืองจีนเอ้คนจีนที่อยู่ในเมืองไทยเอ๊ะยังไงเนี่ย